ด้านนี้ก็เป็นร้าน ขายไข่นะครับ ไข่ไก่ ไข่นกกระทานะครับ เพื่อที่จะไปต้มนะ นี่นะครับ ก็มีคำ คำแนะนำในการต้มไข่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นไข่ลวกนี่สามนาทีนะครับ ไข่ยางมะตูม ห้าถึงหก นาที ไข่สุก สิบถึงสิบห้า นาทีครับ อุณหภูมิน้ำ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสครับ นั่นครับ ทั้งบริเวณนี้ก็มีกลิ่นกำมะถันลงมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำพุน้ำแร่จากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ กลิ่นไข่ที่ได้จากการต้ม นี่นะครับ เป็นบ่อสำหรับต้มไข่นะครับ ก็จะมีที่แขวนให้อย่างนี้นะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อย ห้า องศาเซลเซียสครับ นี่ครับ นี่คือการต้มไข่ที่ บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงครับ นี่น้ำพุพุ่งสูงทีเดียวนะครับ เกือบ ยี่สิบ เมตรนะครับ ผมว่า อันนี้เป็นป้ายเตือนนะครับ ห้ามเข้าใกล้ น้ำพุนะครับ นี่ครับก็ทำบ่อไว้สำหรับแขวน ตะกร้าต้มไข่นะครับ ยาวเลยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์ครับของน้ำพุร้อนสันกำแพงสวยงามครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขาครับธรรมชาติ กำลังต้มไข่กันนะครับ นี่ครับ พอต้มไข่กันเสร็จแล้วก็ต้องนำมา ล้างนะครับผม ล้างให้สะอาดแล้วค่อยเอาไปแกะนะครับ